ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้ผมได้สมเด็จวัดระฆังมา1องค์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ยุคสมเด็จนะครับแต่ว่าเป็นยุคของหลวงปู่นาค องค์นี้นะครับเป็นทรงเจดีย์ใหญ่แล้วกันผมใช้คำว่าทรงเจดีย์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ พระ ใช้มาน้อยครับแต่ว่า ท่านนะถูกวางไว้บนหิ้งเดิมๆเลยแล้วก็จะมีคราบ เขาเรียกว่าคราบฝุ่นนะครับคราบฝุ่น พระนี่ก็จะออกสี คล้ำๆนิดนึงนะบางพื้นที่นะขององค์พระก็จะมีจุดดำๆนะ บางท่านก็เรียกว่าเป็นอะไรนะไข่ยุงเหรอก็แล้วแต่จะเรียกนะครับเนาะ แต่ว่าเป็นคราบดำอยู่นี่ครับ ไม่ใช่คราบลานะไม่ใช่คราบลา เนี่ยแน่นๆถ้าเนี่ยผมที่เอามาให้ดูคือ ผมจะเทียบกันนะครับ3องค์ คือ อนุสรณ์100 ปีนะครับ2515เนื้อของวัดระฆังเนื้อแน่นๆอย่างเงี้ย กับองค์นี้นะครับคนละยุคกัน แล้วก็มีเจดีย์ที่ผม ใช้ขึ้นคออยู่เนี่ยองค์หนึ่งเนี่ยผมอยากรู้ว่า ถ้าผ่านไปถึง อายุเท่าสมเด็จองค์นี้พระองค์นี้กับองค์นี้ ท่านจะมีลักษณะเหมือนองค์นี้ไหม ไปดูไหมครับพี่ อันนี้คือเจดีย์นะ แล้วผมอยากให้ดูว่าเอ๊ะที่ผมใช้อยู่ที่ผมขึ้นคออยู่เนี่ย เนื้อหาที่ผมหาให้ FC นะแบบนี้นะครับ ผิวงานะ แล้วก็มีมาแบ่งปันองค์หนึ่งเดี๋ยว ผมให้ดูนิดนึงครับ อันนี้อยู่ในสร้อยนะอยู่ในสร้อยเนี่ย ผมเอียงแบบนี้ให้ดูก่อนว่าจะพอมองออกไหมเดี๋ยวผมจะ ไปส่องให้ดูชัดๆนะ อันนี้ทรงเจดีย์นะครับอันนี้ผมได้มาจาก นนทบุรีนะครับอันนี้ผมได้มาจากนนทบุรีเมื่อ เกือบ2 ปีที่แล้วเนาะปัจจุบันก็ยังขึ้นคออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูครับว่าเอ๊ะเนื้อแน่นๆแข็งๆเนื้อเป็นผิวงาเนี่ยที่ต่างจากแบบเนี้ย เป็นยังไงครับเดี๋ยวนี้ครับมีมาแบ่งนะครับเนื่องจากว่าได้องค์ข้างบนมาเนาะ วันนี้ผมก็มาแบ่งอินโดจีนหลวงปู่นาคนะครับ เกศบัวตูมองค์นี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ราคาเริ่มราคาปิดเนี่ยคือผมไปพร้อมกรอบเรทนะพี่ ไปพร้อมกรอบเรทช่องทางการประมูลอยู่ด้านบนนี้นะพี่นะ เนี่ยช่องทางการประมูล <laughs> วันนี้ผมปิดหมดเลยเนี่ยด้านบนนี้ครับเนี่ย ช่องทางการประมูลนะ เป็นคลิปของวัน ที่ วันนี้วันที่7หรือเปล่าครับเป็นคลิปของวันที่7ช่วงนะครับลงคลิปนั้นน่าจะเป็นช่วง5 โมง 6 โมงเย็นนะครับลองดูนะครับองค์ที่ผมประมูลคือหลวงปู่นาคพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้นะครับ คือพระมีตำหนินิดนึงคือด้านหลัง กระเทาะนะครับด้านหลังกระเทาะ อันนี้สมเด็จ หลวงปู่นาคนะครับวัดระฆัง เนี่ยผิวเนื้อท่าน เนื้อถ้าไปถึงสมเด็จนี่จะเป็นยังไงครับ โอ้ อันนี้ผ่านมา ยุคอินโดจีนก็ กี่ปีแล้วครับเนี่ย80 ปียังครับ ไล่กันเอานะ2485ปัจจุบัน2568นี่นะครับ ด้านหลังที่เห็นกระเทาะนะ องค์นี้ ลงให้ชมบ่อยนะครับ อาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะ เนี่ยเนื้อแน่นๆนะครับเนื้อแน่นๆเลย เนื้อในเป็นแบบนี้ เนื้อในเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ย ตรงจุดนี้จะออก ไม่ขาวแบบ คือยังไงเขาเรียกว่าออกเหลืองนวลๆแล้วกันเนาะครับเนาะ ตรงที่กระเทาะไม่นานก็จะออกเหลืองนวลๆส่วนตรงที่ กระเทาะ ก่อนนี่ครับเขาก็จะออกเป็นผิวเหลือง แต่ว่าใหม่ๆนี่ให้ดูตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้จะไม่นานมาก เนี่ยผิวท่านจะใสๆโอเคเนาะ นี่ครับ แต่ผิวแข็งๆจะเป็นแบบนี้ ไปพร้อมกรอบเลทครับราคาเริ่มราคาปิดลองดูครับถือว่า แบ่งปันนะครับ อันนี้ องค์ประมูลนะครับ ส่วนองค์นี้เดี๋ยวไปดูองค์นี้ก่อน องค์นี้ได้มาใหม่เนาะ เนี่ยผมให้ดูแบบนี้ จะดูด้านหน้าหรือดูด้านข้าง ไม่ได้ต่างกันเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ ผิวท่านลืมใช้เนาะผมใช้คำว่าลืมใช้นะ ถ้าใช้นี่จะออกเหลืองกว่านี้ แต่องค์นี้จะออกแบบเหลืองเขียวๆด้วยซ้ำเนาะ เนี่ยด้านข้าง เนี่ยครับ ทรงเจดีย์นะเนี่ยแขนจะหัวไหล่ทั้งสองข้างเนี่ย จะไม่ได้ยกนะครับ เนี่ย เป็นทรงกลมนะเป็นทรงกลม ฐานก็เจดีย์นี่แหละครับแต่พิเศษคือเขาจะมีชายจีวรตรงนี้ เนี่ยด้านข้าง คือผมจะให้ดูเทียบกับ อนุสรณ์100 ปีนะผมเทียบ ด้านข้างนิดนึงครับ FC จะได้พอมองออก องค์นี้คือพระอยู่ในกรอบเดิมๆส่วนองค์นี้คือออกจากกรอบแล้วไปอยู่บนหิ้งพระ อารมณ์คนละอย่างนะอยู่ในกรอบในแทบจะถูกอากาศน้อย เนี่ยครับ ผิวท่านจะแน่นๆนะครับเนื้อในคือจะออกเขาเรียกว่า จะเป็นเชิงขาวนวลๆนะ ผิวด้านนอกจะเป็นสีนี้ครับแต่ว่าด้านในจะใสกว่านี้เนาะ นึกตามนะพี่ เนี่ยครับ เนี่ย นี่คือเนื้อของสมเด็จวัดระฆัง ในช่วงยุคของหลวงปู่นาคนะ ยิ่งถ้าเป็นยุคต้นหลวงปู่นาคนะพี่2485ถึง2495นี่ถือว่าเป็นพระยุคต้นนะครับหลังจากนั้น ก็จะเป็นอีกยุคของท่าน นะช่วงยุคแรกๆนี่คือ ต้องบอกก่อนว่ามีมวลสารของสมเด็จวัดระฆังที่ หลวงปู่เนี่ยเก็บไว้นะครับเอามาเป็นส่วนผสมหลักเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ก่อนที่จะไปดูของ FC วันนี้ผมเปิดผ้าด้วยนะ ขอออกจากกรอบนะ ขอกดหยุดแป๊บหนึ่งไหม ขอออกจากกรอบนิดนึงครับ พิมพ์ใหญ่เจดีฐานแซมฐานคู่ อยู่บนคอเนี่ยครับ จะปลด ออกแต่ละองค์นี้ก็ <laughs> เสียดายอยู่เรื่อยนะ เอางี้ครับ ผมให้ดูพระ หลักอันนี้ปี15นะ50 ปีก่อน50 ปีถ้าผ่านไป150 ปีท่านจะเหมือนองค์นี้ไหม พี่ไปพี่ดูนะพี่รอดูเนื้อองค์นี้นะ นี่ผมเอาให้ดูแบบเนื้อองค์ครูเลยนะ เผื่อพี่ไปเจอครับไม่ใช่อะไร อนุสรณ์100 ปี2515วัดระฆังนะครับองค์นี้เป็น รูปเหมือน นะครับ รูปเหมือน เล่นหาเช่าหากันไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าเป็นพิมพ์หน้ายักษ์ก็จะมีราคาสูงกว่าพิมพ์อื่นๆนิดหนึ่ง นะนี่ครับอันนี้คือ เอกลักษณ์ การ หดตัว ของผิวเนื้อ ผิวเนื้อเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ช่วง แรกๆแล้วนะครับที่กดไม่เต็มพอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ ผ่านไป100 ปีท่านก็ยิ่งหดกว่านี้ อ่ะลองเลื่อนมาอันนี้คือ อันเนี้ย <laughs> อันนี้แท้ทุกตาครับพี่แท้ทุกตาครับ ถ้าพี่ <laughs> ถ้าเช่าใหม่ศึกษาใหม่ไปเจอสายโรงงานนี่ ดูดีๆนะครับ เอานี่ผมมาหาเจดีแล้วนะพี่นะ ตามให้ทันนะครับผมมาหาเจดีแล้ว เป็นยังไงครับ เนื้อหา คนละ ยุคนะครับผมใช้คนละยุค แต่วรรณะผิวพรรณ เป็นพระเนื้อผงสมเด็จ นี่นะครับ นี่นะครับ แน่นไหมครับพี่ แน่นปักเลยนะ แต่ถ้ากระเทาะปุ๊บเนี่ยด้านในเขาจะเป็น เนื้อหนึบๆนะครับพี่เนื้อหนึบๆนะเพราะว่า สมเด็จมี3ลักษณะที่สำคัญนะครับ แก่ปูนนะพี่ แก่น้ำมัน แก่ผง ลองดูดีๆนะครับอันนี้เจดีเป็นไงครับพี่ดูองค์นี้ แล้วมาดูองค์นี้ เป็นไง คนละอารมณ์ แล้วผมให้ดูอันนี้องค์นี้องค์นี้ นะครับผมให้ดูองค์นี้ วันนี้ผมเปิดพระของ FC กรุงเทพเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะมีเวลาไหมครับเนี่ย เดี๋ยวถ้ายังไงผมมาซ้ำให้นะครับ FC กรุงเทพบางซื่อนะพี่นะ ผมเปิดวันนี้นะ ถ้าไม่ทันเปิดวันนี้อาจจะเลื่อนไป พรุ่งนี้นะครับพี่ แล้วก็ภูเก็ตนะครับ FC ภูเก็ตมาแล้วนะครับ ของพระอาจารย์เมืองยโสมาแล้วนะครับมาแล้ว นะครับแต่ยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวดูแล้วผมจะสรุปไปให้นะครับ อนุสรณ์100 ปีครับเลื่อนมาหลวงปู่นาคครับ ผมใช้คำว่า JD ใหญ่ นะ JD ใหญ่ ถ้ายังไม่มี JD นะ ถ้าไม่มีถึงยุคพี่ตอนนี้ถึงยุค ตัวผมก็มีไม่กี่องค์ครับ3องค์มั้ง กับรวมกับองค์ที่คอนะครับ ถ้าใครแบบนี้ครับถือว่าพัน ต้นๆครับพี่พันต้นๆครับ ได้แบบนี้ก็ นี่ครับผมให้ดูแบบนี้ โอเคครับ ขอบคุณมาก เอาเป็นว่า วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเปิดของ FC บางซื่อนะครับขอบคุณมากครับ